เด้อมืออื่นนะลูกเด้อ มืออื่นไอ้ครูสิมาสอนหนังสือว้ายเดี๋ยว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  มันตกใจเอออีหลามันเคยกอดอีพ่ออีพ่อตกใจหยุดสต็อป <laughs> ขอบใจหลายๆอุ้ยตกใจตกใจอีพ่อบ่เคยอีเราบ่เคยบ่ได้มีผู้ใดกอดอีพ่อได้ได้บ่อีหลี โดยขอบใจหลายๆที่เป็นห่วงอ่ะจับมือซะจับมือซะ จับมือกันจับมือกัน <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะลูกสาวอยากเล่นกอดโอ้ตัวนี้โอ้ โอ้ดูสต็อปตัวนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอาโดยบ่แม่นว่ารังเกียจรังหยังฮักแพงคือเก่าลูกหลานแต่ว่าพ่อบ่เคยมีไผ ไผอันนี้อุ้ยตกใจเพิ่นเห็นแต่เก่าเพิ่น อ่ะก็พอบุญพ่อไอ้หยัง กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเฮิม Channel คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้เนาะพี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์ศุกร์สัปดาห์พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้ออื่นก็วันเสาร์จอยจันทร์เข้ามาแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าลุงก็สิให้ทางเอื้อยครูเพิ่นมาสอนน้องสมโอน้องหลอดน้องวาสนาพี่น้องเนาะมื้ออื่นเพิ่นว่า ลุงก็จบจากนี้ก็สิแล่นไปซื้อมิกซื้อปึ้มซื้อสอมาให้ทางอีหลาน้องเพิ่น อ่าไว้เรียนหนังสือหนังสือพี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่ชุด นักเรียนพี่น้องเนาะเพราะว่าฮอดมื้อเปิดเทอมเปิด อ่าเข้าโรงหาโรงเรียนก่อนจังว่ากันตัวนั้นพี่น้องอันนี้เรียนพิเศษนี่คือให้เอื้อยครูเพิ่นมาสอนอยู่พี่หรือว่าสิให้ อ่าน้องๆไปเฮือนเอื้อยครูก็ได้เนาะพี่เนาะแวะเข้าไปหาเราแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยจังได๋ก็มื้ออื่นพบพ้อกันพี่น้องเนาะว่าเอื้อยครูเพิ่นสิ หน้าตาเป็นแบบใดพี่น้องเนาะอ่า อ่าเป็นตาใจดีบ่เป็นตาอ่าอ่า หายบ่เนาะพี่เนาะอันนี้ก็ถ้าติดตามเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอาก่อนอื่นก่อนใดลุงก็ต้อง กราบขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขู่สุคนเนาะพี่เนาะที่เข้ามาสดมาซอยทาง อ่าอีหลาสมโอนำแน่น้องปูปานํพี่น้องเนาะแล้วก็ทางอีหลาเบิ้นนำแล้วก็พุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ล่าสุดนี่ก็ทางอ่าน้องต้าแม่ปุ้งแปดเดือนเนาะพี่เนาะ เอาลุงก็แล่นลงมาแต่พุ่นพี่น้องเอ้ยแล่นมาแต่บ้านหน้าแผกพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ พาวเขามาพี่น้องบ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเขามาเลยบ่แม่นว่าตั้งใจ ว่าสิมาซื้ออยู่โพนสิมพี่น้องมื้อนี้เขาเจ้าคือบ่ขายเขาเจ้าหยุดงานแต่งบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใดบุนี่ อ่าลูกหลานทาง น้องหลอดน้องสุโอบ่พาวหดบ่ได้ลูกเอ้ยพ้นหาแต่ตกเมื่อกี้นี่พักหญ้าคาหุ่นก็บ่พาวหดได้นี่นะ
ล้างขี้ดินมันแบกขี้ดิน
โอ้ล่างขี้ดินมันแบกขี้ดินไว้เนาะแม่เนาะ โดยน้องๆเพิ่นก็อ้าวพี่น้องเนาะอ่าเขตนี้ก็เป็นอีกเขตหนึงพี่น้องเนาะที่อ่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสดเพิ่นซอยมากก็ถือว่าอ่าหลายพอสมควรเติบทางช่องอ่าทางลุงเฮิมกันเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่า มีเสาเนี่ยมีอิฐบล็อกอิฐบล็อกเนี่ยยังบ่ทันได้มาส่งดอกลุงเบิ่งแล้วพี่น้องเนาะเสาก็ยังเหลืออยู่หกต้นพี่น้องโอ้ยเข้ามานี่ลุงบ่ได้สะอ่อนหยังพี่น้องสะอ่อนใบหญ้านางพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แล่นมาแต่บ้านนาแพกเนาะพี่น้องลุงก็อ่าอยู่ทางอ่าบ้านนาแพกพุ่นก็ทางอีหลาเบิ่นเฮาเนาะไปรับเบาลี่บ่หลอดลงมาสู่อ้อมกอดลูกและเมียบ่หลอดก็ได้เบาลี่ก็สู่อ้อมกอดแม่เล่าหั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าโอ้ยลุงเฮิมเอ้ยว่าซั่นว่าอ่าฝันเห็นเฒ่าแม่หลายต่อหลายมื้อเลยก็เลยบ่ได้อ่ากินบ่แซ่บนอนบ่หลับว่าซั่นว่าอยากเมื่อเยี่ยมเฒ่าแม่แน่ว่าซั่นว่าเอ้าเนาะพี่เนาะบ่ว่ากันตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปไปโอ้ไปล้มน้ำลูกน้ำหลานก่อนพี่น้องเนาะคันบ่ซั่นก็สิให้ลูกหลานมาออกย่างออกไปซื้อสิเอาเงินให้อีหลาเพิ่นดอกเนาะพี่เนาะเอ้าพี่น้องเนาะพุ่นหิวนั่นอ่าไปหดผักหดมีเฮาแหละพี่น้องเนาะโดยพุ่นปาโต
ตื่นอยู่
ตื่นยุบเลย
โดยตื่นน้องหลอดเกือบเห็น
<laughs> โดยสิซักผ้าบ่ลูกล่ะหรือว่าแนวใด
หิวน้ำหิวน้ำ
เฮาเฮ็ดได้ใดกำลังหิวน้ำสบายดีพี่น้องยัง
บายบายดี
โดยเตรียมโตเด้อมืออื่นนะลูกเด้อ
โดย
มืออื่นไอ้ครูสิมาสอนหนังสือว้ายเดี๋ยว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 มันตกใจเอออีหลาบ่เคยกอดอีพ่ออีพ่อตกใจหยุดสต็อป <laughs> ขอบใจหลายๆอุ้ยตกใจตกใจอีพ่อบ่เคยอีเราบ่เคยบ่ได้มีผู้ใดกอดอีพ่อได้ได้บ่อีหลีโดยขอบใจหลายๆที่เป็นห่วงอ่ะจับมือซะจับมือซะจับมือกันจับมือกัน <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะลูกสาวอยากเล่นกอดโอ้ตัวนี้โอ้โอ้นูสต็อปตัวนี้โอ้ยไม่เอาไม่เอาโดยบ่แม่นว่ารังเกียจรังหยังฮักแพงคือเก่าลูกหลานแต่ว่าพ่อบ่เคยมีไผไผอันนี้อุ้ยตกใจเพิ่นเห็นแต่เก่าเพิ่นอ่าก็พอบุญพอไอ้หยังเพิ่นเนาะก็พอบุญวันป้าพี่น้องเอ้ยทางอันนี้ไอ้ยังสิล้างห้องน้ำติลูกหล่ะ
โดย
เออขี้ดินบ่เป็นในเอ่อห้องน้ำห้องในเฮาใช้ดีอยู่บ่ลูก
โดย แต่สักโคก
คัก ฮะ
สักโคกมันล้างยาก
ชักโครกมันล้างยากมันบ่ชักโครกแบบนี้น่ะมันลงยากอยู่แล้วมันต้องเอาแบบคือของน้องปูปลานะแม่เนาะ
โดย
เพราะว่าผู้เฒ่าบ้านเฮานี่ส่วนหลายเพิ่นนิยมใช้แบบนั้นพี่น้องแต่ว่าอันนี้น่ะคันสิล้างก้นนี่ต้องลงมาจากชักโครกก่อนจังล้างมันบ่ล่ะ
โดย
อ่าเห็นบ่เด็กน้อยเขาบ่เคยพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะลงมาล้างพื้นอีกเป็นบ่แม่เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าๆๆมื้ออื่นนี่คือเตรียมโต
โดย
อ่าลุงเสียอ่าพ่อสิเอาอันว่าเอ้ยครูมาสอน
โดย
หนังสือ
โดย
เดี๋ยวอ่าเรียกจากนี้เดี๋ยวพ่อสิเล่นไปอันว่าซื้อมิกซื้อสออ่ามาเตรียมไว้ซื้อเจ้าว่าฮัดอ่าน้องหลอดนี่อัน
โดย
อ่าเขียนได้อยู่บ่ลูก
ได้
เขียนได้เนาะสมโอได้ไหม
ได้
ได้อ่านพอได้อยู่บ่ลูก
ได้
อ่านได้อยู่เนาะ
โดยคำเพิ่นบอกว่าอ่านวิซังได้
โดยหลอดได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่เนาะอ่านพอได้อยู่บ่ลูกอ่าให้พ่อซื้อแบบใดมาซื้อปึ้มแต่ปึ้มปหนึ่งมาเลยบ่หรือว่าให้ซื้อปสองปสามปสี่ขึ้นไปฮะ
คือปหนึ่งก่อนก็ได้
ปหนึ่งก่อนก็ได้เนาะเอาสอนพื้นฐานก่อนเนาะลูกเนาะโดยโดยโดยเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยโดยโอ้ยเสียงเพลงเสียงดังก็ดอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะป้าถูกพื้นทางบ่น้อยเพิ่นโดยเอ้าสบายดีเด้อโดยป้าได้ยังกินข้าวแรงมื้อนี้นะ
ยังบ่มีหยังกิน
ยังบ่มีหยังกินเลย
โดย
เอาเอาเอาบ่เป็นหยังบ่มีไผเข้ามาหาบ่แม่มื้อนี้นะ
มีแต่
ฮะ
ประเทศ
อ๋อทางพ่อเท่
ปุ่นมาสู่กินโดย
โดยโดยเอาบ่เป็นอย่างเดียวอันว่าสมโอเว้ย
โดย
อันว่าเอาเงินไปอันว่าซื้อเอาเด้อลูกเด้อเดี๋ยวพ่อเอาให้เอาลูกนะเพราะว่าบ่ได้ซื้อเขามาเมื่อกี้นี่เอาลูกเอาไปซื้อเอาเด้อลูกเด้อ
โดย
เอาแรงนี่ได้กุ้มอยู่ดอกมั้งเนาะแม่เนาะกุ้มอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามื้ออื่นเตรียมตัวไว้เตรียมตัวงามๆแบบนี้เลยนี่เ
โดย
วันนี้ไปงานนั่นเด้ขึ้นเฮือนเด้วันนี้พากันไป
ออ โดย มื้อนี้ไปขึ้นเฮือนบ่
ไปกันแล้ว
เฮือนไผแม่
เฮือนยัง
เงินเอยมี
อ๋อเฮือนแม่ไม้ขึ้นแล้วบ่
โดย
โดย
โอ้โดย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 
ไปกับขน้อยก็เป็นแม่ครัว
อ๋อไปเป็นแม่ครัวอยู่พุ่น
โดย ทุกคนก็ฮู้
เตรียมตัวไว้มื้ออื่นพ่อกันก็เอ้ยคู่
โดย
พ่อสัตว์สรรหามาเรียบร้อยผู้งามๆเลยเอาบ่ต้องเอาคนขี้ไล่เออมาสอนคนงามต้องเอาคนงามๆมาสอน
โดย
อ่าเพิ่นอยากเด่นกอด
โดยโดยแม่แม่
พ่อพี่น้องเอ้ยว้ายถอยจากๆแล้วบ่เคยมีใครกอดแต่เฮาอีหลีแล้วเฮาว่าแบบว่าเฮา
โดย
อ่ามองง่ายๆก็คือแบบว่าน้อยนักคันว่าเฮาเฮาเอ็นดูเฮาก็จับหัวจับหยังซื่อๆสินะแต่บ่ค่อยมีไผอ่ามากอดพ่อโอ้เป็นคนแรกได้เกือบได้กอดพ่อได้เมื่อกี้นี่นะ <laughs> เบรกไว้ไว้ปัญญังพี่น้องเอ้ยเอาหักแพงคือเก่าเลยลูกหลานเนาะ
โดย
เออเบิ่งการกระทำก็พอแล้วเนาะ
โดย
เออโดยเป็นจังได๋คือนางนิ่งแท้บ่อาตมา
อาตมาตำกับปุ่น
เว้าอีหลีเว้าอีหลีสิพาไปบวชไปบ่ไปบ่
พยานไม่ออกเขาพยานไม่ออกเอาแก้วให้เขา
บวชเป็นย่าบ่ ฮะบ่น้อยย่านแมวบ่บ่น้อยเจ้าย่านแมวใช่บ่
ยาน
เนี่ยแม่
ยานยานไม่ออกเอา
ฮะ
เอาเจียว
แก้วให้จำ
อ๋อยังไม่ออกเอาเจ้าให้จ้ำอ๋อมันเลือกบ่ได้นะเขาเป็นยาเนาะเป็นยานะแต่มันสิถวายนะปฏิทาน
ย้าน
ย่านหยังย่านหยังย่านหยังรัก
ย้านนอกเอาเสียมตี
ฮะยังไม่ออกเอาเสียมตีอ้าวเพิ่นสิตีเฮาได้นะเขาเป็นยาใส่ผ้าเหลืองอยู่นิ่งคือเจ้านั่นโอเคเลยว่าน้อยเอ้ยข่อยว่าได้เด้อข่อยว่าข่อยว่าเจ้าไปทั้งศีลทั้งธรรมนี่โอเคได้เด้นั่งคัดตมาดนั่งตีตมาดคักๆบ้าข่อยว่าไม่ออกศรัทธาแซ่ๆแล้วบ่น้อยเอ้ยเคยคิดอยู่บ่เคยคิดอยู่บ่ถามอีหลี บ่เคย
ได้ยินเสียงนกเสียงเทศ
ฮะ
อะไรยินเสียงเทศเสียงเนี้ยอันนี้
โดยบ่แม่บ่น้อยเราเราแบบว่าเราเป็นคนบ่ปากมาแต่ตั้งเราแต่ตะกี้พุ่นบ่
โดย
เออ
ตะกี้มีผู้สาวกับผู้สาวก็นั่งอยู่พุ่นนะ
เป็นแต่ <laughs>
นั่งนั่งคู่ใส่แม่ได้เอามือใส่ได้สาวสาวนักเรียน
สาวนักเรียนพร้อม
โดย
มีผู้สาวมาเรียนมามักเจ้าบ่
ลืมแล้วบ่จัก
บ่เคยมีบ่เดี๋ยวลุงขออนุญาตถามแบบบ่น้อยเคยมีผู้สาวบ่บ่เคย
ลืมแล้ว
ลืมแล้ว
เตสิได้เลยเตสิได้สิ
โดยโดยโดย เอาคำค่อยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอันว่าบอกทางสมโอกับน้องหลอดนะลูกเด้อมื้ออื่นเตรียมตัวให้พร้อม
ตอนเช้าหรือตอนแลง
อ่าเดี๋ยวพ่อพาเข้ามาเดี๋ยวพ่อพาเข้ามา
โดย
ให้มาสอนอยู่นี่เอาสาวคู่เหงื่อไหลให้ย่อยรถมื้ออื่นนี่อ่าเหงื่อไหลให้ย่อยรถเอาแบบอันนี้เลยโดยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพ่อไปบอกน้องปูปลากับวาสนาก่อนนะลูกเด้อไปซื้อไปซื้อมากินข้าวเอาซื้อเอาเด้อลูกเด้อ
โดย
เพราะว่าบ่อยากกวนหลานหลายพี่น้องเพราะว่าลุงสิไปอันว่าหาทางวาสนาแล้วก็อันปูปลาบอกให้เพิ่นเตรียมไว้มื้ออื่นเดี๋ยวสิซื้อมาปึ้มกับซอกับมิกนี่เอาคนละคนละหัวก็พอเนาะ
โดย
เพราะว่ามันมันอาทิตย์หนึ่งมันเรียนแค่สองมื้อนึงโดยตั้งใจแล้วลูกเด้อ
โดย
นะมื้ออื่นเจอกันมื้ออื่นเจอกันพี่น้องอ่าโอเคสรุปแล้วสบายดีพี่น้องในลูกเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันนี้นี่คือมันคำบ่แม่นว่ามันคำมันเสียงเพลงดังพี่น้องเอ้ย
เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อเฮิม
โดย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 เจ้าเจ้าเอาเอาพี่น้องเอ้ยเสียงเพลงมันดังมันมันคุยโดนบ่ได้พี่น้องเนาะเอาเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็อ่าท้ายๆเดือนสี่พี่น้องเอ้ยมีเสียงเพลงเสียงลำเนี่ยก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออ่าเสียงแตกแซวแซวอยู่หมอลองหมอลำพี่น้องเนาะมาทางสร้างเฮานี่ก็กำลังอาบเสียบน้ำอาบในมาค่อยคำลงแรงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ฝนตกมากับมื้อแรงก็ไปกั้นอึ่งเท่านั้นแล้วแนวมันสิได้อยากได้กินสิบ่เปียกบ่แล้วบ่ปูนอ่าเปียกบ่อ้าย
บ่บ่บ่ได้เปียก
เปียกเนาะ
บ่ได้เปียก
โดยสบายดีเด้อทางท่าพ่อตัดผมใหม่บ่พ่อเออ
รอ
ทรงหนุ่มๆขึ้นสบอกว่า <laughs> โดยอ่าเป็นจังได๋หม้อแล้วบ่ทางนั้นน่ะหม้อแล้ว
โบกอีกมื้ออื่น
มื้ออื่นเออเอาโอเคมื้ออื่นเฮาสิซื้อกันว่าอ่ากระเบื้องมาหรือว่าสิแบ่งกันเฮ็ดเวียกบ่หรือว่าแนวใดพ่อ
เอออีงตามมาได้ก็สิแบ่งดอกเนี่ยนะ
โดยเอาแบบว่าเอาแบบว่าอันนี้ถ้าพออันทั้งพอหักเขาเราบอกว่าอ่าเราให้ติดประมาณสักสามหรือสี่คนพอเราอะสามคนสองคนติดคนหนึ่งเป็นผสมปูนสินะ
เออสามคนก็พอดีมันหกคนก็แยกไปผู้ละสาม
เนาะ แยกกันเอาเพราะว่าอ่าเอาให้เฉพาะอ่าคัดเอาก็ได้ที่แบบว่าให้มันละเอียดมันนี่แน่เราอ่ะเราว่าเราว่าอยากได้พอไอ้แต้ม หรือว่าตู้จ้อยก็ได้นะหรือว่าไอ้สร้างเตี้ยสี่คนหรือว่าได้ไหนก็ตามแต่มันทั้งหมดทั้งมวลมันจะคนนะพ่อ
หกคน
หกคนก็แบ่งคนละสามเนาะโดยเพราะว่าเพิ่นคันติดหลายคนแล้วเพิ่นย่านมันมันมันตัวห้างตัวที่อย่างสินะเพิ่นว่าแต่ว่าเขาก็อ่าเขาก็เลยบอกว่าให้อ่าเดี๋ยวเขาสิให้เฉพาะเราคัดเอาดอกว่าเพราะว่าอ่าตัวนี้มันมันมันติดแล้วมันแกะบ่ได้เด้ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
แกะบ่ได้
บ่ได้แล้ว
โดย
ติดเนี่ยมันติดไปเลย
แม่นก็เลยว่ากับอ่าแล้วนี่ก็อ่าแต่งเสาไปเลยแล้วแล้วแต่ว่าสิแยกกันเพราะว่าเจ้าแล้วชุเจ้าแล้วนี่ก็สิไปเฮ็ดต่อขึ้นแม่น้องนิงดิงได้บ่
อิงตามงบมันมางบมากกับงบบ่มากก็เฮ็ดอยู่นี่
เออบ่ได้เพิ่นว่าว่าบ่บุญแล้วว่างบมาได้ได
มาเด้เราว่าทำว่า
มาแล้ว
ไปมื้อใดกับมื้อนั้นเลย
แม่นมื้อใดมื้อนั้นเราอะแต่ว่า
รอแต่เฮาอยู่ได้
โดย
อืมแต่ว่ามากับไม่มา
แล้วตอนนั้น
แยกกันไปด้วยแล้ว
โดย
แยกกันไปเฮ็ด
เพราะว่าเอาตัวนี้ให้มันเอาเอาเฮือนมาพัดให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวเจ้าจะมาพี่แล้วก็เอาอีกสามคนน่ะไปอ่าพุ่นก็ได้นะแต่ว่ามาพี่ก็อันนี้เดี๋ยวอ่าเฮาสิได้เห็นว่าซื้อมามื้ออื่นอ่าฮ้อนอีดีหรอโอ้ยฝนตกแห้งบ่มื้อเช้านี่ทางนี้พ่อ
เออก็แห้งเติบอยู่
เออผ้าห้องผ้าดังคือกันอยู่บ่
บ่แห้งจำตอนแรก
ผ้าหลังเช้า
ผ้าหลังแห้งชื่อเช้านี่หาบ่แห้งปานใดพุ่น
สดขาข่อยขึ้นมานี่ตื่นเลยหมด
มันยังเป็นได้ไดน่ะ
สายไฟมันอยู่ทางใต้ตีนเราเลย
เออ
ไปก็บ่ลายเนาะลาย
แม่น
มันมันเหลื่อมมาบ่น่ะ
ดังเนี่ยรถตัวอยู่ในห้องดังตับ
เพียหลังตับมันมาดูมันพี่แข้งนี่
เออ
กระทบมันมันกระทบเองเลยขานี่
กระทบขึ้นเองเลย
เออว่าไงแบบสายไฟมันช็อตลงมาระวังในผ้าไหม้ฝนไหม้นี่ระวังตัวเดียวนี่แหละ
เดินมา
โดย
นั่นมาเลย
เออโดยโดยโอเคโอเคสนะนะโอ้ยคือบ่ซื้อโดยสบายดี
ได้ลงโดยสบายดี
อ่าบ่ได้ซื้อหยังเข้ามาได้มื้อนี้เว้าแจ้งๆได้ได้มื้อนี้เว้าจากใจเลยมาแจ้งให้น้องเตรียมไว้อันว่าไปอันเฮียนพิเศษเอาแม่นหยังอีกเนาะห้องเสียงดังแท้เด้
มันใจเอื้อยนี่เนาะ
เอาคือให้ให้ได้ใจโอ้ข้าวบอลี่หายหน้าหายตานี่อยากเสียงดังสิลูกสิเต้าได้เจ้านี่ได้
เออหาที่เสียงดังอยู่นี่
เออ
นี่ไปอ่านมาเอง
ไล่สำนั่นนะ
เออ
มันคือสิพ่อกินแหละเอื้อย
ก็เอาละล่ะมาได้บ้างบ้างสิเอามาอันนั้นอัน
มันมีสำนีบ่
เออสำนี
เอาสบายดีพี่น้องนี่เด้อโดยโดยเอาเอื้อยทูจ้าพี่น้องแน่ โอ้หน้ากลับมาได้ได้ชูมือใช้หันหน้ามาเบิ่งครั้งด้วยฮะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่กันมานี่กันอย่าพาถามสิถามสิถาม
มันหอดฮะ ยังฮะ
เงินบ่มีใส่แล้วน้องอยากถามว่าเอาเลขเด็ดๆให้แน่เจ้าตัวหนึงไป
บ่มีบ่ได้บ่ได้
ฮะ บ่ได้
บ่ได้เออ
จังซี่แล้วคนอื่นมาบอกถึกเอาถึกเอา บัดเฮา
บ่ได้บ่ได้ถือได้เสียได้
บัดเฮาคอล่ามโตนี่ก็บ่ให้โอ้
บอกอันนั้นได้ว่าอันนั้นนั่นได้เหิม
ตายตาย เขาซ่ากันเบิดบ้านว่าอ่าลุงเฮิมอีหยังเขาว่าอ่ะไปหาอันอันมาแม่หมอเพิ่นว่าเอิ้นแม่หมอได้เขาว่าแม่หมอนี่ใส่ว่าให้เอื้อยเขาซีตัวแดนลายเขาว่า อ๋อแม่หมอเดียวเลขเขาเจ้าว่าเดียวเลขไปซักอีกเขาว่าเขาขอชื่อมานี่แปดสิบแปดเทื่อแล้วยังบ่ได้ถึงจักเทื่ออยู่อ่ะ
เนาะ
อ่ะ
มีแต่ซื้อเลยเนาะเนาะ
โดย
สงสารน้องนั้นสีลายนัก
เอ้า เอ้าสะโง่แท้
อืมสี
คนเฮาเนาะบ่มีเงินใช้บางเทื่อนี่เงินในกระเป๋ามีสำไรก็ยัดมันทำนั้นได้เพิ่นเด้
ลอยจะเนาะจ้ะ
โดย อ่าเอ้ยเพิ่นบ่อยากท่วงน้องรอน้องหยังได้บ่เอ้ยมื้อนี้นะ
โอ้ก็หล่อเลยเนาะ
รออยู่บ่ใครอยู่
มันอึกกระถือเนาะก็รอกว่าหมู
มีกำลังใจอยู่ เออวาสนาลูกหล่ะ
โดย
มื้ออื่นเนี่ยอ่าอ่าลุงพลุงสิเอาอ่าเอ้ยครูมาสอนหนังสือเด้อ
โดย
เดี๋ยวแล้วจากนี้พลุงสิไปซื้อกันว่าปึ้มซื้อมิกมา
โดย
เออ
เอาสาวครูมาสอนอยู่หม้องใดเด้พี่น้องไอ้มื้ออื่นสิเคลื่อนน้องสมโอหรือสิเคลื่อนน้องนี่
มันก็ได้ คุณน้องคุณไรสโก้มาแหละ
บ่ เนาะ
เออจังกว่างนะเฮิมอยู่หันย่านเขาว่านี้เนาะแค่นู้น
โดย อ่าโดยเดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาสาวครูมาอันว่าสอนน้องเด้อเอ้ยเด้อ
โดยเนาะ
เอาไปไหนคือคือได้กองอ๋อมันมันสิแยะแม่นบ่
เออบ่ได้
มันแยะเนาะเอ้ยเนาะ
เนี่ยนี่แหละ สแกนนี้เขาอีกเขากินอะไรเอ็ดสงสารเล่าว่านี่แล้วถ่าให้เขาก็กินก่อนแล้วเนาะ
มัน โดย โดยเออ เป็นจังไดหนึ่งเข่าว่าในสูตรน้องได้อยู่บ่
บ่ได้มันบูดมาได้เนาะ บ่พอกินบ่ได้ได้
มันแล้ว แล้วแล้วบ่ล้างอันที่น่ะบอกว่าให้ล้างก่อน เออมันคือแล้วว่ะไอ้เพิ่น
บ่จ้า
น้องเฮ็ดแต่เก่าบ่ได้แล้วจักเทื่อได้ไอ้เพิ่นเอ้ย
อันนั้นลายเห็ด
ฮะ บ่บ่บ่หลายแล้วต้มแล้วแช่น้ำหล่นโพดไปจักอ่าลุงว่าลูก
น้ำโกโก้
น้ำโกโก้ซั่นน่ะเว้าซะเขาบ่อยากกินเลย เออ
บ่นั่นเฮิม
โดย
เห็นผู้หญิงอุ้มเด็กหน่อยขี่รถขี่ รถจักรเนาะ
โดยไอ้โม่น่ะบ่
พันบ่ละพันน่ะได้ล่ะ
ฟัน
เด้อ เออ
สิแม่นแล้วความฝันมันมือหนึ่งแปดสิบแปดเทื่อแม่นแล้ว
บ่ได้พันแต่เฮิงน่ะได้เนาะ
บ่ได้ฝันแต่เหิงฝันว่านี่ใดก็ฝันว่านี่ใดก็
พันว่าผู้หญิงอุ้มเด็กหน่อยแล้วก็แล่นไวๆป่ะ
เล่นหันๆเลย
เออพันอยู่ได้ล่ะ
ในความฝันเนาะ
แต่ว่าพันเห็นก็ชื่อซีชื่อหยังนี่งู
งู
อืออันนี้บ่แบบว่า
บ่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นเด็กน้อยนี่เอ้ยคิดว่าเป็นเลขหยังเอา
เออแบบว่ามันอุ้มนิดหน่อยจะเอิกไปเด้มันก็แล่นก็ไวๆอย่างเด้
โดยโดย เล่นไวๆ
โอ้ยจำเฮาว่าไปเป็นก็
ว้าย
ลิงอะไรนั่นแหละเนาะว่านั่น
โดยโอ้ลิงอีกแล้วโอ้โห ลิงมันปีบรสชาติพี่น้องเอ้ยทุกจนเลขลิงนี่แหละ
กูเบื่อได้เนาะ เบื่อเนาะนะ
ตั้งแต่ฮู้จักกันขึ้นมาเอาเอาแต่ขึ้นมาแต่หนองสะ เลขลิงแต่มื้อนั้นพี่น้องจนฮอดมื้อนี้ยังลิงคือเก่าอยู่ยังบ่มาจักเทื่ออยู่
มันออกไปแล้วเด้มันทางหลังออกช่องเถื่อไปได้สัน
บ่
สามที่เถื่อนะทางหลังอ่ะ
โอ้ยออกช่องทางล่างมันสิถึกสิได้บ่ช่างทางล่าง เดี๋ยว
บ่มื้อนั้นมันออกตลาดมาแล้วอันนี้ยังแต่ทางเทิงนะ
เออมาเลยไปชักเนาะบ่เลงนี่เนาะเออเลขลิงก็เลขลิงเอาลิงก็ลิงเอา
โอ้จะไปเห็ดนักหลายสาวพันกับพ่อใส่ในหลานฟ้า
โดย <laughs>
ว่าแล้วก็ไปใส่นัก
ลิงลิงก็ลิงมาสิเอาเบิ่งเบิดเงินใช้ดีได้เอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
มาแต่ใส่
อ่าบ่แม่นหยังดอกรถก็สิเอาเข้าอู่มื้อนี่มันเสียงดังคึกคักคึกคักคึกคักอยู่พี่น้องเอ้ยรถลุง
เราจะเอาข่าวแล้วก็เงินมันเงินลาย
โดยป้าพี่น้องรถนี่ อ่าตั้งที่ขี่มาสงสัยอยู่มื้อนี้ไปวัดน้าแพกมารถจะไป เป็นอย่างมุนี่มันเวลาสตาร์ทไว้แล้วมันแบบ มันเสียงมันแปลกนะเอ้ยแบบว่าเสียงมันมันบ่คือเก่าก็เลยว่าสิเอา นั่นคือคือคักๆอยู่
ไปจะพามีว่าทางอะไรกันกันเนาะ
โดย
ไปกินอะไรอีก
โดย
เราจมยา
โดยโดยเอา อ่าทางบ่เสียงเพิ่นเอาหยังซะมาฝากมัน
จับอยู่เฮือนเพิ่น
เออเฮาบ่ได้มีหยังมาฝากเด้อเอ้ยมื้อนี้นะ อ่าเอาโดนๆที่นานๆหนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ได้ซื้อหยังเข้ามาก็อย่าเครียดกันนะไอ้เพิ่นเอ้ย มื้อนี้นี่
ตัวนางบ่ยายไป
อันนี้มื้อนี้สิไปซื้ออันนี้ให้บักหำ
ไปป้าเมียนมันหนัก
ผมนี่คือว่าตัดไม้แน่ลูกล่ะ
โอ้เลยมันแล้วจังบ่มีติดตามเนี่ยมันจะไปซื้อได้อีกผู้บ้าซื้อกับมันน้อยๆเนี่ยเฮิม
ฮะ เอาคือบ่คือบ่ให้ลูกไปตัดอยู่พุ่น
เออเออนั่นดอกเอื้อยเอื้อยเองสิไป
โอ้ย
อ่า
ฉ่ำกับลุงเถิมเมื่อกี้นี่แหละ
โดย
ไอโม่ขับรถบอก
เอาหมักทั่วไว้ให้ทางทีมงานเพิ่น อันนี้เนาะ โดย อ่าเตอตอนลุงยังน้อยนี่คันหมู่ว่าว่าหำน้อยนี่เครียดได้ลุงนะคันว่าว่าหำใหญ่น่ะใครแน่ดีใจ โดยเอาเอาเอาเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาบอกลูกๆหลานๆกับอ่า มื้ออื่นพี่น้องเนาะสิเอาสาวคู่มาสอนอ่าน้องๆลูกหลานนักเรียนอ่าสามชีวิตเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็สิ อ่าเป็นนั่นว่าอ่า ทางทีมงานพ่อตาเพิ่นสิแบ่งกันปูกระเบื้องบ่มื้ออื่นลุงสิไปซื้อกระเบื้องมื้ออื่นสิบ่ได้ขึ้นบ้านน้าแพกพี่น้องเพราะว่าอ่าทางบริบรอดเพิ่นลงมาแล้วลุงก็สิ อ่าอยู่ทาง บ้านพ้นสิมอ่าโดยตรงเลยมื้ออื่นเนาะพี่เนาะอ่าก็สิบ่โดยตรงหรอกเพราะว่าน้องต้าเพิ่นแต่งงานพี่น้องเนาะอ่าหันแลกเปลี่ยนอัตราอาจสิไปงานแต่งน้องเพิ่นเพื่อสิเข้ามาก็ อาจสิเซ็ตสิสวยแน่จักเล็กจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาเนาะพี่เนาะอ่าลุงก็อ่าขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยใหญ่ใจดีเฮาทาง เอื้อยผู้เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะพี่เนาะเพิ่นก็ซื้อดินดอนตอนหญ้าทางตอนข้างหลังนี่แหละให้ทางน้องสุโบน้องหลอดเฮาเอื้อยเพิ่นก็สดซอยเฮ็ดตูบเฮ็ดแค่พี่น้องเฮ็ดห้องน้ำห้องในนำสมทบมาร่วมกันเล็กๆน้อยๆเนาะอ้ายใหญ่ใจดีเฮาก็ อ่า เพิ่นก็สดซอยมาคือกันพี่น้องเนาะนี่ก็อ่าอิฐบล็อกแน่หรือว่า อ่า อันนี้แน่ก็ทางอ้ายเพิ่นโอเคเด้อลูกหลานเด้อมื้ออื่นพ้อกันเด้อลูกเด้อ เอาคือบ่ออกไปซื้อกับข้าวมากินแน่ล่ะ จักหน่อยบ่ โดยโดยโดยบ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเอ้ยจักหน่อย เอฟ ซี สิดราม่าลุงว่าคือผู้หยังคือผู้ซื้อให้น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่นั่นลักสถานีหันใกล้ๆหัน เนาะแม่เนาะ อยู่หันแหละมอแถวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้เราหาเลาะซื้อกินเองบางเทื่อนี่ อ่า ซื้อมาแล้วบ่ถึกปากเพิ่นนะพี่น้องเอ้ยบางเทื่อถึกปากโตบ่ถึกปากเพิ่นกันโยพี่น้องเอ้ยคักกูไม่ค้านมื้อไหนบางเทื่อก็ได้เวลาอยากหายมานี่ก็เอาโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจเข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาให้ลุงเหิมเนาะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมขอให้อยู่เดี่ยงมีฮีอยู่ดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยลำๆด้วยอย่าเจ็บอย่าจนเอาสำหรับคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้อบายบายสบายดีพี่น้อง